วันนี้เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์มีแนวทางแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็มีใบเลขธูปนะครับแล้วเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อ่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอ่ะอ่ะสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ ห่อนมาเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับมันสุกร์นี่มันสิหนาวเหรอครับเขาเจ้าว่ามันสิลดลงบักหลายเลยเขาก็ดูแลสุขภาพกัน บัดนี้กุ้มข้างๆกับแปดกุ้มนั่นกับแปดพ่อค้ากับแปดบัดนี้นี่ โอ้ยคิดในใจเนาะกูมาถือมาเนาะบาทเนี่ยมันบ่คือตอนเลขเขาเด้ ตอนเลขเขาผมไปย่างกาซาร้อยเอ็ดไปใส่คนกับย่องแล้วเก้าเก้าผมอ่ะเก้าเจ็ดเก้านะ บาทที่เนี่ยกลุ่มแม่ข้างหน้าเพิ่นก็เลยจำได้เพิ่นเลยย่างมาถ่ายรูปน้ำบัดนี้เออเพิ่นเว้าพื้นอยู่แต่เพิ่นก็ถ่ายรูปน้ำคือเก่าครับ กลุ่มวัยรุ่นข้างๆบัดนี้ หมอก็เลยอวยพรมันเกิดกันอยู่นะหันเห็นผม เอาเค้กมาให้ผมอวยพรมันเกิดให้บัดนี้เออ เออตอนแรกว่าพื้นเด้ <laughs> อาจารย์อวยพรให้ผมเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้คือว่าหวนข่อยอยู่วะ <laughs> ก็เลยอวยพรให้หมอครับอวยพรแล้วก็เลยถามมาอายุเท่าไหร่ ยี่สิบหกพะนะเป็นเลขที่ผมมักอยู่แล้วปะนี่ พื้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยทองแล้วแต่เขาก็เป็นการ เสี่ยงโชคนะครับเนาะบัดที่นี่งวดนี่ก็ฝันดีอยู่ฝันว่า อ่าซาเล้งเหมือนน้ำมันก็สิเติมน้ำมันบัดที่นี่ ย่างไปหนึ่งงูหน่อยนี่เต็มเลยอ้อมซาเล้งเลยจนผมกระโดดขึ้นซาเล้งนะครับเนาะเขาก็ไปตีเอาก็คือว่าโศกไงเขาสีมาอยู่นะครับเพราะปู่กับทรงบริวารมาแล้วงวดเมื่อกี้เนี่ย มันบ่เข้ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับข้อเสียก็คือขั้นในเท่าเสือกดาอยู่ทุกมือนี่นะครับเนาะเปิด ติ๊กต็อก บ่ได้เลยถึงดาอืมงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เอารถเขาก็ศูนย์พ่อมึงบอกแม่นบ่งวดนี้เขาแปดโคตรพ่อมึงบอกเอ้ยเขาให้โคตรพ่อมานำเลยเออพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ กะมันก็บ่มีหลีละแปดสามตัวหน้าสามตัวหลังหกตัวบนสองตัวล่างไม่มีแปด ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากอยู่สำหรับผมเขาลืมหมอใส่บ่เนาะเออเขาก็ว่ากล้าให้ออกหรอกครับมันดังโพดผมมาหัวเลขผมดังนี่ก็คือตอนเลขมันออกแล้วผมถึงด้านะ คนก็ด่าทั่วประเทศนะนะเขาเลยโอ้มันดังมานี่ตัวนี่นะครับ เพจดังๆเพิ่นกับโพดหมดโหนกระแสเพิ่นกับโพดเลยแปดมากี่โมงอย่างเงี้ยอ่า แม่นบ่ล่ะหลายคนดารานักร้องเนี่ยเพิ่นก็ออกมาเว้าถึงหมดนะครับคุณแม่ลีนาจังยังเว้าถึงเอา วงระเบียบวาทะศิลป์เล่นตลกเพิ่นก็ยังเอาแปดขึ้นไปเล่นทั้งเวที นี่อย่างนี้แปดอาจารย์น็อตแล้วพะนะ งวดก่อนแล้วให้เก้าข่อยซื้อทุกเก้ายกเว้นเก้าเจ็ดเขาว่า อืม เขาเอาไปเล่นนะนั่นก็ผมก็เลยได้ฉายาใหม่เลยได้อาจารย์น็อตตี้แปดอยู่ไหนวะเนี่ยเออห่วยไปที่บ่ฮู้จักว่าบาทที่เนี่ยเออ
จากศูนย์หายเลยแปดแทนหมด
เออ จากศูนย์ตอนนั้นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้แม่มาดูตัวนี้ เอาผู้ใดถือเจ็ดเก้าแล้วมาจัดแรงงวดนั้น โอ้ยเหลือทุนมาละนอนหรือว่างวดกี้เขาอั้นบ่เลยบ่เสียหลาย ก่อนหน้านั้นถือบ่เก้าหนึ่งท่านบ่ผู้ใดท่านเก้าหนึ่งผมนะโอ้เก้าหนึ่งท่านอยู่เนาะครับเนาะ โอ้กะเลขเข้านะครับ นับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจนมาฮอดหนึ่งกุมภาเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบห้างวดสาเหตุที่เขาอั้นก็คือว่าเขาเข้าถึงสิบสามงวด เขาหลุดงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่สองงวดแรกที่เขาหลุดก็คือหนึ่งพฤศจิกางวดนั่นก็ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านั้นก็เขาว่าแปดงวดผมก็ดังครับผมก็โอ้ยศูนย์มากผมก็มาแน่นอนเหมือนแล้วบัดเนี่ย ศูนย์พ่องบอกเขาว่างวดนั้น มามีคือกันบัดที่นี่ก็ หลังจากนั้นหลังจากศูนย์หลุดปุ๊บ ผมก็กลับมาไว้ หนึ่งธันวาผมก็กลับมาเด้งบนล่างเลยเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนี่ก็ประกาศซักด่าเลยผมห้องใส่กล้องอยู่ไผด่ากูวะผมยังจำได้อยู่นะครับตอนนั้นผมก็ประกาศว่าปูคัดคน งวดนี้เขาบอกคำนี้มาลอยอยู่ปูคือสิคัดคนข้างนอกคัดทั้งสำนักเลย <laughs> นะครับก็คือว่าย่ำมาดังเขาคนน่ะให้เฮาเบาโลดเลขมันบ่ค่อยมาดอกนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาว่ากล้าให้ออกดอกอ่าแล้วก็สองคนที่บ่เชื่อว่าศรัทธาก็เขามาหลายคือยังเลขออกแล้วคือเฮาเนี่ยเฮาก็อาจจะจมอยู่แต่เฮาก็บ่ได้ด่าเฮาก็ยังมาคือเก่าแต่ผู้ลางคนเนี่ยกูซื้อกับมึงงวดแรกกูหมดตั้งเยอะเลยยังเสียผมก็เลยถามกลับไปคำนึงว่าละตอนคอยเข้าเจ็ดเก้าเจ้าคือบ่ซื้อน่ะก็อยู่ที่ดวงเจ้าของคือเก่าแม่นบ่ล่ะครับผู้เพิ่นก็เลือกคนไหนอยู่บ่แม่นว่าเฮาสิได้ทุกคนคือยัง นั่งอยู่เนี่ยผู้ลางคนก็เห็นอยู่เลขก็ซื้อบ่ถูกจะเทื่อก็มี บัตรงวดมันบ่ถึงอ่ะพันซื้อเอาซื้อเอาเห็นเนาะ อ่านั่นแหละก็คือแล้วแต่ดวงแล้วก็ผมคิดว่างวดนี้เขาจะกลับมาอยู่แต่แปดเนี่ยมันดังกว่าศูนย์อีก แปดนี่มันดังแบบ มันดังโพดมันดังเวอร์อยู่กรุงเทพนี่ลอตเตอรี่ก็บ่มีแปดในแอปนี่เปิดขึ้นนี่ก็บ่มีงวดนี้หกผมเหลือได้เนี่ยผมซื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ย งวดนี้ผมได้ลอตเตอรี่แปลว่าเลขมันบ่ได้ดังมันบ่ได้ดังซ้ำงวดก่อนครับเพราะว่าในแอปเป๋าตังกับในแอปลอตเตอรี่พัดเนาะงวดที่แปดนะเชื่อบ่ผมซื้อบ่ได้จักใบเป็นครั้งแรกในชีวิตผมแต่งวด กับงวดเก้าเจ็ดเก้านั่นก็ดังครับแต่งวดนั่นก็กล้าออกอยู่เก้าก็เลย แต่งวดเมื่อกี้มันนั่น แปดเสียคือยังว่าแหละแต่ว่าก็ดีคนในหูจักย้อนแปดนี่ละวะ แต่ว่าก็อยากอายอยู่เด้ จังไหนลงรถไปเฮ้ยไผให้แปดดอกพะนะ ไอ้ไอ้เขาว่าพื้นเขานะมึงล่ะกะพากันเดียวหนาเลยยากเขาย่างมาตีนะ เพราะว่า ย่านเขาขิงเพราะว่าใน ติ๊กต็อก เนี่ยมันมักเอาจังหวะที่ผมอ่ะห่าวๆไปลง คนก็เลยคือว่าผมเนี่ยนิสัยบ่ดี นิสัยขี้คุยขี้โม้จังซี่เพราะว่ามันมักเอาจังหวะที่ผมแบบ เว้าบ่เข้าหูคนนะครับไปลงนะครับมันก็เฮ็ดเส้นนะผมใน ติ๊กต็อก นี่จังหวะดีๆก็ว่าเอาไปลงให้ผมเพราะว่าก่อนเลขทุกครั้งก่อนผมจะบอกหวยผมก็บอกอยู่เนาะมันเป็นแนวทางนะครับผมก็ ใส่สติเอานะครับผมก็บ่ฮู้ว่าเลขบอกหยังผมก็เว้าอยู่เรื่อยๆนะครับงวดนี้ก็ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ด นี่ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มีหกนะครับเนาะขอให้มีหกนะครับจะมีหกอย่างแน่นะครับมีหก สาม หก แปด สาม แปดแล้วก็หก สอง หก สาม หก แปด สาม แปดแล้วก็หก สองนะครับสามตัวมีหก สาม แปดกับ หก สาม สอง นะครับซึ่งเลขเรามันชอบไปออกลาวพัฒนาวันนั้นหก สาม สองเข้าลาวพัฒนาสามตัวเลยนะครับเนาะมันนี่ก็มีลาวอีก เดี๋ยวนะผมแชร์อีกก่อนโอ้ผมไปนั่งกลางหมอกผมเป็นวัดอ่าจดเลยครับเด้อส่วนเลขธูปนะครับรัฐบาลไทยเนี่ยผมขอประกาศเลยว่าเลขธูปผมตรงกันครับเลขสี่ชุดนี้นะผมบอกไปเลยถ้าได้ตรงกันยังสี่อย่าคล้ายๆงวดเก้าหนึ่งงวดเก้าหนึ่งนี่คือหนึ่งพันว่าเลขชุดเขามีเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดน้องวันอ่ะเอ้ยมีเก้าหนึ่งกับเก้าสามบ่แล้วเลขธูปเรางวดนั้นจุดได้ห้าหนึ่งเก้ามันตรงกันที่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเขาก็เลยรวยกันผมถือลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบนะครับทางใต้สะพานนี่หลายล้านอยู่นะครับเนาะอ่าถ้าแปดนี่ก็ขึ้นเขาไปหลายอยู่แล้วก็งวดที่ออกห้าสี่สี่เนี่ยก็เลขธูปเขากับสี่ห้าแต่งวดไหนมันไปคู่หน้าเนาะแต่บักเก้าเจ็ดเก้านี่คนได้หลายนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้ก็คิดว่าหกเนี่ยความน่าจะเป็นสำหรับผมคนเดียวนี่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์คือเก่าแหละพี่น้องว่าเก้าล้านหรอกนะครับอ่าก็คิดว่าเลขที่ผมมักก็เป็นเลขที่ผมอวยพรให้หมอน้องที่มันวันเกิดมันเมื่อคืนเนี่ยแหละหกสองสองหกคือผมก็อึ้งอยู่มาอ่ะมันบอกให้ผมเนี่ย <laughs> ถ่ายรูปน้ำผมคือเก่าแต่ว่าจังสี่ล่ะคนไทยเฮาเห็นกันละกะเห็นหน้ากันก็ใจดีหรอกในเฟซอาจจะด่ากันอยู่ผมจนคิดในใจเขาสิกล้าไปย่างตลาดแบบคนด่าหลายหลายพี่น้องกันเลยเศร้าด่าอยู่มึงเลิกให้เถอะผมก็ได้อยากเขียนให้เลขมันอันหรอกครับผมกะจักเนาะจะเขาอันเองกับต้องไปโทษเจ้ามือบุญละนะครับเนาะเออเฮาก็บ่ได้อยากให้มันอันเนาะเฮาก็บ่ได้คุยดอกนะครับเฮาก็ให้ไปซื่อๆนะครับมันก็อาจจะมีหลายคนบอกว่าอยู่อ่ายังก็ย้อนอาจารย์ละเฮ็ดให้เลขอันมันมันก็แม่นอยู่บางส่วนก็เป็นนี่อยู่เฮาก็ผมก็เลยว่ากษัตริย์เฮาก็ซื้อลอตเตอรี่เอานะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่เอาห้าถึงรางวัลที่หนึ่งที่มันดังงวดเมื่อกี้มันมีลูกศิษย์ผมถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่เพชรบุรีนะมันก็เลยดังครับครับกะมักสุดกับหกสองเด้อนะครับไปจะหาลอตเตอรี่กะหกสองสองหกนี่แหละนะครับเนาะหกสองนี่แหละเป็นตัวที่มักและก็เด่นที่สุดแล้วนะครับส่วนหกสามผมติดมาเนี่ยผมคิดว่าเลขมันจะออกตัวเก่าเพราะว่ามันเขาว่าสัญจรมางวดนี่แม่นบ่สัญจรไหมบ่บ่ผมเปิดขึ้นเมื่อเช้าเขาคือว่าบ่แม่นสัญจรแม่นบ่อ่ะสัญจรเนี่ยเขาทางเขาเด้เพราะลูกศิษย์เขาจะเป็นรุ่นหลายคือจังหวัดเก้าหนึ่งใช่ไหมห้องทักห้องแม่งวดนั้นเออไปออกโคราชนี่ดีเด้อยากได้อยู่นะครับโอ้ อ่าเลขธูปเราเราบอกเปรยๆไปว่ามันตรงในชุดนี้นะครับ อาจจะตรงตัววันเกิดนั่นแหละนะครับ เลขธูปนะอย่าให้ว่าข้างหลายเขาสีด้าว่าเออ มันสีอันอีกนะครับเนาะถ้าอันเหรอหกมันอันไปพี่น้องว่าอันของน้องวันนี้เนาะคิดว่าบ่อันนะครับ ลงทุนมาหลายแล้วนะพี่น้องให้เขาทุกงวดหลายเท่าเว้ยนะครับแต่ว่าก็คือว่ากันเขางวดเมื่อกี้คือยังผมประกาศละผมจะอยู่ยากละกะผมคิดว่าเขาจะย่านผมตลอดไปแล้วผมเนี่ย ผมนี่ซวยแน่นอนนะครับ เขาน่าจะบ่เอาไว้นะครับ ผมก็ย่านอยู่เด้ย่ำแต่ละเทือย่ำให้เลขถือถามมาย่านมันก็ย่านอยู่คือยัง
อาจารย์
ครับ